ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า โอเค วันนี้ชิวๆนั่งกันสองคน วันนี้
สบายมาก
วันนี้ผมปลื้มอย่างหนึ่งนะ คุณพูดมาเองเลย ทั้งสองคนไม่เคยเสียเงินค่าเรียนคอร์ส
ใช่
<laughs> เดี๋ยวนี้โดนผมหลอกล่อ <laughs> เอาวะ เสียหน่อย ถามนิดนึงฮะ วันนี้ วันนี้ eBay กับเงินที่เสียไปอ่ะ คุ้มค่าปะ
คุ้ม
เรียกว่าแพงกว่านี้ก็ยังคุ้มครับ
เอาจริงดิ
ยังยังยังถ้าใครต้องการที่จะขายอะเงินแค่นี้ยังจ่ายได้ยังจ่ายได้ทำอะไรได้
เอาเป็นว่ามันเอาไปทำกำไรคุณได้ไหม
โอ้ย
ได้
ได้
ได้ครับ
สิ่งสำคัญที่ผมเน้นเลยช่วงเช้าที่เราเสียเวลากันเป็นชั่วโมงเลย ยังไม่ได้อะไรเลยก็คือการวิเคราะห์ตลาดสำคัญปะ
วิเคราะห์ สำคัญครับ
สำคัญมาก
มาก เพราะว่าเราวิเคราะห์ตั้งแต่เรายังไม่เสียอะไรเลย
ถูก
ไม่ไม่ไม่ต้องจ่ายอะไรเลย
เงินอยู่ในกระเป๋า
ซึ่งมีตัวช่วยเยอะมาก
เยอะมากครับ
ขายของออนไลน์ถ้าเราขายแล้วลูกค้าไม่ search คำนั้นน่ะ
จบ
ก็หาไม่เจอหา
ไม่ใช่หาไม่เจอเขาไม่หา
อืม
คุณใส่ key ไปแต่เขาไม่หา key นี้คุณจะขายออกไหม
ไม่ออกครับ
เพราะฉะนั้น keyword สำคัญปะ
สำคัญมาก
สินค้าที่มีคนจ้องเยอะๆ โอกาสขายได้ก็
ถูก
จริงปะมีตัวช่วยนะฮะหลายๆอย่างตัวช่วยเยอะ มีทั้งตัวช่วยฟรี ตัวช่วยเสียตังค์ใช่ไหมแต่เสียตังค์ก็เสียน้อยปะ
ต้องเสียน้อยอยู่แล้วครับ
เสียเสียน้อยลงจากเสียเป็นหลายเท่าอ่ะ ถูกปะ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งไม่ถึงร้อย
เออ นะฮะดังนั้นแต่ก็จะแต่ลองขายได้ก่อน ถ้าขายได้คุณก็ค่อยค่อยจัดการตรงนั้นได้ จบจากวิเคราะห์ละ การ take care ดูแลลูกค้าถามว่าสำคัญแค่ไหนอ่ะ
สำคัญเหมือนกัน
สำคัญสำคัญเหมือนกันครับ
อืม ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วจบ
อืม
ถ้าเราสามารถ take care ลูกค้าได้ อนาคตเขาจะกลับมาซื้อใหม่คุณได้ปะ
โอ้มีโอกาสร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
มีบอกต่อปะ
บอกต่อได้
บอกต่อ
การขายได้แล้วสร้างความประทับใจ คนซื้อหวั่นไหวแม้ว่า เฮ้ย ได้ของหรือเปล่าวะเขาส่งจริงเปล่าวะ
ไม่หวั่นไหว
เขาหวั่นไหวนะ เขาคิดมาก แต่ถ้าเกิดเราสร้างความมั่นใจให้เขาเขารู้สึกเขารู้สึกไงกับร้านนี้
อืม
อุ่นใจ
โอเค
อุ่นใจนะฮะ
ภูมิใจ
ชอบแคตตาล็อกไหม
ชอบ
นะครับ
ง่ายมาก
ทำไมถึงชอบ
ง่ายมาก
มันง่ายมาก ไอ้ยมันไม่ใช่ง่าย มันต้องเป็นประโยชน์ ทำไมถึงชอบประโยชน์ของแคตตาล็อก
มันเห็นสินค้าอื่นๆของร้านเราทั้งหมดอืม
เห็นสินค้าอื่นของร้านเรา โอเค อะไรอีก จับเสือมือเปล่าได้ไหมแคตตาล็อก
โอ้
ได้
ไอ้นี่แหละที่ชอบ <laughs> ขายของแบบจับเสือมือเปล่าดีปะ
ดีครับดี
ไม่ต้องโพสต์ ไม่ต้องซื้อ
อยู่เฉยๆเดี๋ยวก็มี request
พอมี request มาก็ค่อยไปหา ถ้าไม่มีล่ะ ก็ sorry ไป
อืม
<laughs> ใช่ไหม ถ้าไม่มีก็
รอ
sorry ไปแต่ถ้ามีล่ะ
รอลิมิต มีก็ใส่ได้เลยครับ
ใส่เลย จับเสือมือเปล่า แล้วไม่ต้องมานั่งวิเคราะห์ด้วยจับเสือมือเปล่า ตอนต้นตัดไปเลยการวิเคราะห์ ถูกปะ เรื่องเวลากลัวไหมถ้าทำแคตตาล็อก ในการลงขาย
ไม่กลัว
ไม่กลัว
อืมถูก
การ present สินค้าแบบมืออาชีพสำคัญไหม
สำคัญครับ
ถ้าเรา present แล้วดูเป็นมืออาชีพแม้ feedback เราจะน้อยเราเพิ่งเริ่มทำแต่มันสร้างความมั่นใจให้กับคนซื้อได้ปะ
มาสร้างได้
แล้วเพิ่มโอกาสในการที่เขาจะตัดสินใจเอ้ยลองหน่อยได้ว่าร้านไหนก็เหอะ
อืม
ได้ปะ
แน่นอน
มือใหม่จำเป็นต้องขายแต่ราคาถูกๆไหม
ไม่จำเป็นเลยครับขายแพงกว่าก็ได้
นะ ขายแพงกว่าก็ได้นะแต่ต้องรู้วิธี present นะโอเค ขั้นตอนการลงขายเป็นว่าเราไล่กันทุกเมนูนะ
ครับ
นะครับ หลังขายก็โอเคจบ สรุปให้ผมคนละสั้นๆสักสิบวิง่ายๆหน่อย กับวันที่เรานั่งชิลชิลกันสองคนวันนี้สามคน มานั่งฟังฟรีคนหนึ่งกลับไปแล้ว สั้นๆว่าคานี้เป็นไงบ้างสั้นๆที่มันคุ้มยังไงครับ
อืมจริงๆแล้วของมันก็ขายเยอะนะครับสำหรับ eBay
อ่ะฮะ อ่า
แต่ถ้ามาเรียนกับพี่โอ๊ตเนี่ยอย่างหนึ่งก็คือเทคนิคแล้วก็การวิเคราะห์ เรียนที่ไหนก็เหมือนกันแต่ถ้าไม่มีเทคนิคแล้วก็วิเคราะห์ดีๆอะต่อให้สินค้าดีขนาดไหนก็ขายไม่ได้
อ่า อ่าตัดสินใจมาปีหนึ่งปีกว่า
ตัดสินใจปีกว่า
ปีกว่า
ไม่ได้กินตังค์ผมหรอก
อ่า <laughs> เคยคิดอย่างนั้นเหรอ
<laughs> วันนี้โดนไปแล้ว <laughs> วันนี้โดนไปแล้วกัด
เคยคิดอย่างนั้นเลยเหรอวันนี้โดนไปแล้วนะ
วันนี้โดนไปแล้วครับ
แต่ก็โอเคกับเงินที่จ่ายไปปะ
โอ้โหจ่ายแพงกว่านี้ก็ได้ครับ
เคยคิดอย่างนั้นจริงใช่ไหมโอ้ย
ก็ตรงๆเลยพี่ผมคนตรงๆอ่าสมัยแรกๆครับ
สมัยแรกสมัยแรก สุดท้ายก็โดนจนได้
โดนจนได้
ทำไมถึงทำไมถึงลองอ่ะไปลองสิ
อืม เราเราเป็นคนที่เห็นของบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วเราคิดว่าบางทีเรามาเสียเวลาสักชั่วโมงนึง
อ่า เฮ้ยวันนี้ไม่ใช่โมงทั้งวันเลยวันเนี้ย
หมายถึงแบบเราเรามาเรียนเนี่ยเราเสียเวลาวันหนึ่งแต่คือวันที่เราอยู่ใช้ชีวิตอยู่บ้านปกติเราเสียเวลาสักวันสักวันละชั่วโมงเนี่ย
อ่า อืม
เอาของนู่นของนี่มาทำขายทำเล่นทำไปเดือนนึงขายของให้ได้สองสามพันก็ได้กินได้ใช้ได้เล่นได้
โอ้นี่หวังแค่สองสามพันเหรอ
อ้าวก็หวังน้อยไว้ก่อนเลยพี่
โอ้โหหวังโคตรน้อยเลย
<laughs>
คนคนที่ขายออนไลน์อยู่แล้วใช่ป่ะแต่คนละเว็บคุณว่ามันไปต่อยอดอีกไหม
ใช่ ได้ครับเพราะว่าอย่างเอ่อถ้าเป็นทั่วๆไปหรือว่าในหนังสือเนี่ยเขาก็จะบอกว่าซื้อใช้ชิ้นนี้สิไปเดินตรงเนี้ยของแบบเนี้ยซื้อเลยแต่ว่าที่เนี่ยก็คือจะไม่บอกว่าให้ให้เป็นของชิ้นไหนแต่คือจะบอกวิธีในการที่จะหาว่าของชิ้นไหนเนี่ยที่เอามาแล้วมันมีความน่าจะเป็นในการที่จะขายออกแล้วก็ทำกำไรได้ดี
อ่า โอ้โห โอ้โหเป๊ะเว้ย <laughs> โอ้โหฟังแล้ว
อ่า แล้วก็
หนาวเลย
อีกอย่างเนี่ยคือค่าเรียนเนี่ยคือเท่าไหร่เนี่ยมันไม่สำคัญหรอกเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับว่า
อืม
มันเป็นอย่างที่เขาเคยพูดว่าการลงทุนในความรู้เนี่ยเป็นการลงทุนที่ได้ผลตอบแทนดีที่สุด
โอ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
้
ต่อให้เราต่อให้คอร์สเนี้ยจะสี่พันหรือว่าจะเป็นหมื่นหนึ่งเนี่ยแต่ถ้าใน long term ในปีสองปีเนี่ยเราทำกำไรได้สองสามหมื่นเนี่ยถามว่าคุ้มไหม คุ้มอยู่แล้ว
โอ้ยบังเอิญไม่เห็นหน้าด้วยขอถามเลยอ่ะ
ไม่ถึงหรอก
ที่ที่บอกผมตอนเที่ยงเป็นคนที่ไม่ยอมจ่ายค่าคอร์สเลย
ครับ
ไม่เคยเลยฮะ
ไม่เคยเลยคอร์สของคุณโอ๊ตนี่เป็นคอร์สแรกที่ผมเสียตังค์กับค่าอบรมหลัก
เจ็ดพันห้าด้วยนะสองตัว
สาม ใช่ใช่
ไม่เคยเสียเงินให้ใครเลย <laughs> โอ้โหผมรู้สึกปลื้มมากแล้วแล้วเมื่อกี้พูดนี่ผมก็รู้สึกปลื้มอีกเพราะว่ามันคุ้มที่เสีย
ใช่ ใช่ คือ ถ้าอย่างที่บอกคือมันยังไงก็แล้วแต่คือพอเราลงพอเราลงทุนในความรู้แล้วเนี่ยคือถ้าเราขายของแล้วมันได้กำไรขึ้นมาเนี่ยในที่สุดแล้วเนี่ยกำไรของเราเนี่ยมันก็จะ cover ค่าเรียนอยู่ดีแล้วมันก็จะเยอะมันจะต่อยอดได้อีก
แล้วที่ความผมผมเชื่อว่าคุณคิดอย่างนี้มันเร็วกว่าคุณทำเอง
ใช่คือก่อนหน้านี้คืออย่างที่เคยบอกคุณโอ๊ตไว้ก็คือว่าผมอะ ไม่ไม่อยากจะมาเสียตังค์กับค่าอบรมผมไปซื้อหนังสือมาอ่านเองแต่ว่าพออ่านหนังสือสองเล่มเนี่ยสองสามเล่มที่ผมซื้อมาเนี่ยคือมัน
อืม อืม
อ่านแล้วมันก็ยังติดอยู่ว่า พอพอจะทำเข้าจริงพอจะเอาของมาขายจริงเนี่ยปรากฏว่า
มันคาใจทำไมมันขาดทุน
ชาวบ้านเขาขายหมดแล้ว
อืม
อ่าคือชาวบ้านเขาขายกันหมดแล้วเพราะว่าทุกคนก็อ่านหนังสือเหมือนเหมือนเหมือนกัน
เออ
หนังสือแนะนำว่าเอ้ยคุณไปซื้อตัวนี้คุณไปซื้อตัวนี้ มันก็ไปซื้อเหมือนเหมือนกันแล้วนิสัยคนไทยอย่างหนึ่งคือมันก็ตัดราคากันอีก
เออ เออ
พอตัดราคากันเนี่ยมัน มันก็ทุกคนก็เสียหมดผู้บริโภคได้ประโยชน์คนเดียว
ถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันมันก็ต้องมีอะไรที่
แต่จริงๆความสมดุลก็คือว่าผู้ซื้อยินดีจ่ายแล้วก็ผู้ขายก็ happy กับราคาขาย
อืม
ใช่
ความสมดุลตรงนั้นอยู่ตรงไหน แต่ Amazon บางทีมันก็มีพูด Amazon นิดนึงก็บีบจนแบบพ่อค้าแบบกำไรอยู่ไหน
เพราะฉะนั้นคือจุดที่จะทำให้เราแตกต่างกับคนที่ขายบน Amazon ทั่วไปก็คือว่าหลักในการหาสินค้าว่าเราจะหาอะไรมาไม่ใช่ไปหาตามๆเขาไม่ใช่ไปเกาะตามๆเขา
ใช่
โอ้แปลว่าที่ผมพูดไปวันนั้นก็ได้ผลเนี่ยแต่ยังไม่ได้เริ่มทำนะ
ลง Amazon เริ่มลงขายแล้ว
อ่าเริ่มลงแล้วก็เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะเพราะเพิ่งเริ่มกันก็ขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับ
ครัับ
บ
ครับ